กับสบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อ
สวัสด
อันนี้มื้อนี้เฮาก็สิเกียมการเกียมงานเนาะพี่น้องเนาะ
ี มีงานยัง
ไอ้สิเอา
ต้อนรับน้องใหม่
ต้อนรับ
หลานชาย
หลานชายน้องชายเนาะพี่น้อง
สบายดีเนาะ
บ่แม่นเอาไอ้นั่นเด้
เนาะ
ทำพิธีขึ้นเฮือนกำเนาะพี่น้องเนาะเฮือนกำมุนยาพ่อยาแม่มานี่แหละตามให้ฮีตของประเพณีที่กัปตันในเขาทำเนาะ
ไปลูกเนี่ยไปเก็บผักเฮา
ก็ไปมุนยาพ่อยาแม่มาขึ้นเฮือนกำพี่น้องเอ้ย อยู่อยู่กำเย็นพี่น้องสาวแพงอยู่กำเย็น
เขา เขานำไปงานนะเพื่อนนะ
เฮาก็สิเก็บผักหนึ่งให้ยาพ่อยาแม่กินเนาะแล้วก็สิซื้อปลามาแต่ ตลาดปากซองนำพี่น้อง
โอ้ผักดอกบ่นี่
เอากาดซ่อมกับผม
ไปเก็บเด้อแม่
เก็บดอกมันนี่เบ้อ
เก็บเด้อแม่บ่แหละ
โอ้เก็บดอกผักนี่แล้วถึงไข่กว่าแกงจะปลาร้าโอ้ผักได้
เอาโลดเอาโลด เก็บโลด
ผักหยังดอกผักหยัง
ดอกผักโบนี่
ผักบัว
เออ
แกงจะปลาร้านี่รู้ว่า
ห่วยแซ่บแล้ว
นะประกาศเพิ่น
ฮะประกาศซ่อม
อันนี้บ่
เอาคือกันบ่หนึ่งคือกันบ่น่ะ
เอา
เอาบ่
เออหนึ่งได้ตัวนั้นน่ะ
ลกเอาเลยไป
ได้ มาฮักเอาเลยเนาะ
ผักกาดซ้อมหนึ่งได้ผักกาดโต๊ดเด้หนึ่งได้อยู่บ่วะ
เริ่มประกาศตัว
ผักกาดหินผักกาดหื่นน่ะ
โลกเอานะ
ได้คือการ หักเอาแต่ช่องกาดตะโกนเอาแต่
อืม ตำลึงกับบ่ค่อยงาม
สมอจะไป
บ่ได้หดน้ำมัน
งานนะเพื่อน
ฮะ อยากดีบ่ ไปแล้ว
โอ้ยหนาวอีหลีพี่น้องอากาศประเทศลาวอีหยังคือมันหนาวแท้นี่
สามมือ สี่มือหนาว เฮ้ยจะมาแล้ว
มาแล้วไปซื้อปลา
มาแล้วบอ
เอาคือมาไวแท้น่ะ
ออกมา
เออ
มาหมอสั่ง
อ่อนโทษทาง ออกออกมาแล้วยังเหลือซื้อปลา
อืม
เป็นพ่อครัวตายที่มัน
แม่ถูกต้อง เป็นพ่อครัวอีกแล้ว
หอยเก็บบ่ว่ายังเก็บลูกเก็บแต่ผัก
เอาก็เก็บผักแต่ว่า
โอ้ยป้าเมานี่
เป็นเจ้าว่าเพิ่นก็เก็บผักเนาะ
ห่วยเว้านำพี่น้องนี่ติ
เออพี่น้องก็เห็นอยู่เก็บผัก เอ้ย
เก็บผักพี่น้องเอ้ย
เก็บผักโงมโงมอยู่เว้ยบ่เว้าหยังเนาะ
เอาพี่น้องก็เห็นอยู่เก็บผัก
กัปตันก็เบิดคำเว้าเด้เนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ แน่น่ะบ่ได้ว่าอยากอันก็ได้ว่าอยากให้ก็ได้ว่าอยากให้เงียบซะดอก
มือกล้องนั่นน่ะว่าถือ มือกล้องนั่นน่ะว่าว่า
ว่า เก็บผักไปนำเว้าไปนำนี่แหมเห็นบ่
ก็ได้ว่าอยากให้บรรยากาศมันเงียบเผื่อเลยเงียบ
พามึงนะนี่
กูฮู้จักนี่แหล้ว
โอ้ยอย่าไปต้องมันมันสิหล่น
ฮะ
มันกำลังจับ
พามึงนะ
ดกแท้โอ้ยหมกพร้าวใหญ่ได้นะเบาแหละ
โอ้เจ้ามีจักสูตรนั้น
หมากนี่ใหญ่โคตรเลยได้นี่
นี่ตอนนั้น ตอนเอาอัน นี่ไอ้นั่นลงป่านะเจ้ามี
ฮะ
ผัก พันให้มันจับ
อืม พันหากมันซาเห็นอีแม่เฮ็ดพันหากแล้วเอาปูนเออเอาเกลือโหย
เกลือโหย
เอาตอนเข้าพี่ลงป่าไหนตอนเข้าอันหยอศพหยอนั่นน่ะ ตอนก็หยอนั่นน่ะ
โอ้โชโชไหลไกลแน่
นี่แหละเก็บได้หลายปานใดแหละซ้อมกัน
โอ้ยนั่นที่มัน
โอ้ย
มันเด็ดเนี่ยมันลุกมันลุกหนัก
เอาไว้คนละสนตี จากหนึ่งมันจากอัน
อืมมันกันเลย
แม่นฮะสิหนึ่งน้ำกัน
เก็บผักหนึ่งพี่น้อง
เก็บผักหนึ่งจำแจ่วพี่น้อง
หนึ่งจ้ำแจวแล้วก็กินกับสิเฮ็ดหยังแหน่ปลาเมนูปลาเฮาน่ะ
หนึ่งจำ หนึ่งจำแจ่วมะกอก
นี่เด้อนี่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  กันได้ไปเซอร์เวสปลาลาดนะ
เออเออจะมือลงเหรียญดอนเนาะ
โอ้ยบอกไปเรื่อยๆนะเด็ก
ไก่
จะมือลงเหรียญดอนส่วนไอ้เขาเจอรไซ
คืนนี้ลุงแหลนคือสิเหงาเนาะเขาว่าเมียบ่ได้นอนนำ
<laughs>
เหงาอยู่บ่เมื่อคืน
โอ้ยลูกนอนเต็งอยู่เมื่อคืน ม่นมาเซอร์อย่างเดียวอะไรกันดิ
นอนกับลูกบ่
เออ
โอ้ย
นี่บ่บ่แล
ฮะ
จะมือส่วนเจอรไซลงไปเหรียญดอนมันห่อนน่ะ
เนี่ยแต่
ต้องต้องไปวันอาทิตย์วันเช้าเจเอาล่ะใส่
อืม ว้ายเราบ่อยากไปเราก็ไปโลดได้คันเราอยากไปหลิน
เออของวีซ่าเนี่ยสิตรงกันเนาะ
โอ้ย
ของอันวันอันนั้นกับวีซ่าเราก็ตรง
มีผู้สอนแทนคือกัน
มีนะมีเงินบริษัทในครูนั้นต้องไปอยู่ จันทร์ถึงศุกร์ธรรมดามันนะ
เราเป็นอาจารย์บ่
เป็นครู
เป็นครู
เออ
เนี่ยอาจารย์
แน่ต้องชวนเราไปวันหยุดไอ้กับ
เออ
เออนั่นแหละ
มันจังบ่
อันผู้อันผู้พาเซอร์มาเฮิรนนั่นเราเป็นอาจารย์ได้มั้ย
บ่
เออผู้อยู่อันเด็กนะ
เอ อเพิ่นเป็นอาจารย์บ่
เออเป็นอาจารย์
เออ
อายุแปดเก้าปี
โอ้ยสะอ่อนเลยเนาะ
เออแล้วเพิ่นเพิ่นจะอันอ๋อได้แต่อาจารย์นะเงินเดือนมี มีลาย
เพิ่นว่า
เออเพิ่นจะไปให้เสื้อผ้าเองครับแล้วก็ว่ามีหลับหรือน้องเพิ่มในบ่เพิ่นว่า
เออ
เออฟังเมื่อก่อนเพิ่นว่า
เออ
เดี๋ยวจะขยายสาขาลงมาสวรรค์เพิ่นว่า
เออเพิ่นห้านเพิ่นขายเสื้อผ้าบ่
เออแบบ อยู่น้องก็ให้แบบกันให้ออนไลน์ก็
โอ้
เจ้าก็ได้เปอร์เซ็นต์นี่อันนะอยู่น้องก็ดิ
ถึงว่าจึงได้เสื้อผ้างามๆมาให้เนาะ
คันให้นั่นล้านก็สมมุติว่าให้ตัวเจ็ดสิบจะให้เจ็ดสิบห้าเจ้าก็ได้ห้าพันนั่นนะ
พอสุริยะเออ
มาฮื้อขึ้นคากไล่ขี่โพนนะ
อ้าวมัน
<laughs> พอยังพอยัง
พอพอพอ ฝาจากโลเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเขาสิเก็บหนึ่งเงินน่ะเก็บนะแม่ผักบัวดอกผักบัวนะลูก
ป้าเมานะให้เขาเอาสามโลให้เขาเอาจักสี่หาโลมา
แล้วแต่เขาเฮาว่า
แดงมาลงมาบ่
กะสิมาเอาตี้บ่โอ้โห
ไป
ลุงแดงนั่งเถื่อเขากับบ่มา
รถเขาบ่ได้มาบ่
จะแรกกันลูกค้ามันบอก เธอก็ไปส่งเขาเนาะถึงแรง
มาส่งไปสิส่ง
ว่านนี่ ว่านนี่ เอฟ ซี อันซื้อของมาให้บักหลายของเห็นคนหลาย
เอฟ ซี อันอยู่กรุงเทพเด้
อยู่กรุงเทพแล้วให้ร้านแล้วไปส่งให้
เธอน้องซื้อ เธอน้องซื้อเฮ้อ
ใส่ในหน้าซื้อ
ปาโตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่เบิ่งเก็บผักเนาะ มาเบิ่งเข้าบ่เฒ่าแม่เฒ่าหนาวก่อน <laughs> พูน อุ้ยหนาวคักพี่น้องเออ เออสบายดี
แดดทั้งไพ่อยู่ว่า
<laughs> เออ มาเบิ่งเข้าบ่เฒ่าแม่เฒ่าเนาะนั่งพิงไผ่หนาวนะ โอ้ทั้งน่ะพิงแดดกันครับบ่เฒ่า
ถ้าได้มาสิ
ย่างประมาณ หากะออกมาฮอดตลาดนอกมาซื้อปลา หนาวคักพี่น้องเอ้ยผู้ว่ากันนั่ง แต่ละมื้อแต่เดึกๆแม่เฒ่าเพิ่นดังไผ่อยู่ข้างสวนกัปตันอืม
ยามกลางคืนก็จนพิงจนเดึกจังนอน
อืม หนาวแห้ง ผักข้าวโรซิตเบิดเลยไปเฒ่าเอ้ยนี่ ผักหอมอีแล้วนี่นะบ่ได้ซีดมันเด้มันหากับพืชนี่ เออมันงำแหน่มันงำต้นหมากลำไยนี่ คือผักแป้น ผักแป้นพี่น้องเอ้ย ไอ้ อุ้ยหนาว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 พี่น้องเอ้ย ผักแป้นแล้วก็มีผักหูเสือพี่น้องเอ้ย ผักหูเสือ ป๊อต้นมะเขือเฮาต้นนี่คือมาดกแท้นี่
บอกกับเพิ่นกับบรรยายเก่งเนาะป้าเมาเว้ยบ่ไปยากว่า
ดกดกพี่น้องเอ้ย นี่ มะพร้าวกำลังเริ่มจับแหละโอ้ พร้าวเตี้ยเด้อพี่น้องพร้าวเตี้ย พร้าวเตี้ยนี่
เก่ง
ตื่นมากะกัปตันก็ไปหามนต์พระเนาะ พระนะบ่แม่นพระหัวโล้นเด้อพี่น้อง
พระโหดะ
พระอาจารย์พระอาจารย์พระธรรมเพิ่น อืม
บอ พระโหดะ
เออพระอาจารย์
นั่นแหละพระโหดะ
พระอาจารย์พระธรรมเพิ่นมาขึ้น ตามที่ฮีตคองกัปตันถือเนาะพี่น้อง
พระอาจารย์เป็นอาจารย์เก่ง มนต์อาจารย์เป็นพระอาจารย์
มันไม่พอ
พระอะไรอาจารย์ผุนอาจารย์เขาอยู่คลองพูน
อาจารย์
อันนี้ก็บ่แม่นและพระอาจารย์พระอาจารย์ก็อยู่ห้องทึงเปิงหมดแล้ว เขาเห็นโซดาบันหมดแล้ว
มนมนยพอ
สิบ่ได้ว่าแต่พระอาจารย์และนั่นนะผู้เฮาไปมนต์ <laughs> แห่งมีฤทธิ์มีเดชและอันนั้นนะ
ปลาเอาแบบเท่า
โอ้ยหนาวดิ พอแล้วเนาะ
พอแล้วบ่
พอแล้ว
อืมปาปา พอแล้วสำนะ ฮาว่าหนึ่งพักนี่แหละสิขายออกเขาย่านไหนป้าน่ะย่านขายบ่ออกอยู่ อีหลี
มันเลี่ยนเนาะ
เออผู้เฒ่าเขาบ่ค่อย กินดอกปลาปืนน่ะหนึ่งพักจำแจวนี่สุดยอดเลยเมนูนะ
เอ้า หนึ่งพัก แล้วก็บานีหนึ่งป่าเอาบานี้
<laughs>
ทางเคยผู้ไทยว่าอยู่
ปลาก็นึ่งเอาบาดปลานิล
บ่ ลาบเอาปลาสามปลา
ป้าบ่หลาย
ปลานิลนึ่งมะนาวเอาบาดนี้
สามโลสี่โล
คนแห้งว่าเออเลยมันได้มันมีบ่หลายได้ลุงแหละ ท่านเห็ดเป็นสิ่งเห็ดมกหนึ่งกระถักได้เนาะ
เออ
มกหนึ่งกินกับหนึ่งพักเออ
มีมีได้มีหมกและนึ่งเป็นโตโลดปานมีเฮ็ดอ้าครับป่า หรือว่าอัน
เป็นโตบ่พอกินลุงแหละ
จะเฮ็ดเป็นอัน ปลา ปลาปลานิลราดพริกนะ
ปลาอะไร ปลาลาดพริกเป็นสิ
ทำให้กินหน่อยสิ
มันมีน้อยมันไม่ขู่แค่วกระดอก
วาซาบิคะน้าบ่นั่นน่ะเอื้อย
อืม
คะน้าคือบ่ใหญ่แท้น่ะคะน้า
มัน
โอ้มายอมมาแหย่มเนาะพักกัปตัน
คะน้าหมูกรอบ
พักก็เป็นมายอมมาแยมคือความหักป้าเมาคัก
เออ
หักมายอมมาแยมแบบนี้ เจ้าคือคือบ่ต้องการ
หักมันยอมมันแย่มบ่หักน้อยหนึ่งเดี๋ยวป้าจะอักไปบ่
เออหักมายอมมาแยม หักมายอมมาแยมหักกระปิดกระปอย
โอ้ นั่นนั่นก็มีเนาะพี่น้องเนาะหักมันยอมมันแย่มก็มี แบบได้ก็มีเบิดเนาะโลกมนุษย์นี่
เออ โลกมนุษย์ขี้เหม็น
ไผก็คือสิบ่อยากคือป้าเมาดอกหักมันยอมมันแย่ม
ว่า
ไผก็อยากหักนานๆดุนๆนานๆ
บ่เอื้อยเฮาอยากหักมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วเฮาก็ไปเฮาน่ะ
คันมึงแนวน่ะสงสัยผัวกูก็สิแนวน่ะบ่จักแล
เอ้
ว
อ
หักแท้หักว่า
<laughs> เว้าเอาเว้าเอาพี่น้องเว้าลิ้นเด้อไอ้เด้อบ่มีไผดอกอยากหักมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วก็ไปเนาะ นี่สวนผัก เฮา ผักกาด คืนผักกาดหินกินกับไอ้ ป่นเขียดพี่น้องเอ้ยโอ้ยมื้อคืนใจแม่นกัปตันลืม ลืมแต่ไอ้ลืมถ่ายคลิปกินข้าวไอ้ ป่นเขียดกินกับผักแหวนที่เก็บมาแหละพี่น้องโอ้ยว่ะ
ยังอยู่ได้ไอ้กับ
ผักแหวนน่ะยังอยู่ผักแหวนน่ะ
ยังอยู่ได้น่ะปนเขียดก็คือว่ายัง
อืม นี่ อยู่โคราชขายผักกาดผักชีอยู่ชลบุรีขายผักชีผักกาดคือเก่าพี่น้อง
เคยใหม่น่ะไปทางใดเลย
โอ้ออกไปละ
หวนอยู่บ่เมียบ่อยู่ บ่ม่วนที่เนาะ
มันบ่ม่วนที่เจ้า
<laughs> เมียเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่ม่วนที่หวนอยู่
อืมเมียเพิ่นบ่อยู่เพิ่นหวนอยู่ที่เจ้า
<laughs> ใกล้สิบ่ใหม่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย เคยก็ได้
เก็บเดี๋ยวไปทีเรียบร้อยบ่ป้าเมา <laughs> หุ่นป้าเมาแอคชั่น <laughs> ผู้
หนึ่งกระซามค่ะ
หนึ่งกระซ้ำพี่น้องเอ้ย
หนึ่งกระซามพี่น้อง
อืม
ป้าเมาว่าสิสมเน่สมควรพอกินแล้วแหละเนาะ
ไอเวลาจัดการจัดงานบุญในเฮือนกัปตันนี่นะ ซีนปูปลาเนี่ยเนี่ยพ่อเนี่ยแม่เพิ่นว่าบ่ค่อยกินพี่น้องเอ้ย ส่วนมากนี่นะ <laughs> หนึ่งพักจำแจวนี่สิเบิดกูเถื่อกับต้มหน่อหมอกหน่อไม้เนาะแต่เฮ็ดแต่ละเถื่อสังกะเถาะกะท่านผ้าขาวนะ
นี่
อืมเป็นศีลเป็นปลาเพิ่นบ่ค่อยมักปานใด
นี่
เพิ่นมักหนึ่งพักจำแจวเพิ่นว่ามันแซ่บดีเพิ่นน่ะ โอเคพี่น้องมาฮอดส่ำนี้ก็สิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้อง
ทำลาบปลากับเก็บที่ละลายแล้วเนาะ
สบายดีสบายดี
สบายดี